สวัสดีค่ะน้องพาว
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำอะไร
ล้างจมูกค่ะ
ล้างจมูกใช้อะไรล้างคะ
ใช้
น้ำเกลือ
น้ำเกลือ
อ่าทำยังไงบ้าง
ค่ะ จะมี น้ำเกลือมี มี
อ่าใส่เลยค่ะ
ใส่เลยค่ะ อืมเออใส่ไม่ออกขอไว้ก่อน
อืม
ก็มีการ
แล้วก็เทใส่นะคะ
เทใส่เลยค่ะ
อ่าแล้วก็ใส่น้ำ
ใส่น้ำใส่อันนี้
ใส่น้ำถึงขีดตรงนี้ จะมีขีดให้ อ่า เอาออกไป เปิดเบาๆ
ไหนตรงไหน
อ่า ใส่ไปแม่บอกเอง อ่า ปิดน้ำค่ะ ปิดฝาแม่ปิดให้
ปิดฝาค่ะ
ต้องทำยังไงคะ ก้มหน้า
ก้มหน้า
ก้มหน้าแล้วก็กั้นหายใจ อ่ะ เขย่าเขย่าก่อนนะ อ่ะ ก้มหน้า เงยหน้าขึ้นนิดนึง กั้นหายใจนะ
อาลีอาจะลาแล้วค่ะ
ดู อ่ะ เงยหน้าขึ้นนิดนึง ก้มหน้า หนึ่ง สอง สาม แล้วก็บีบเข้าไป หายเปล่า หนึ่ง สอง สาม อ่า ล้างทั้งสองข้าง หนึ่ง สอง สาม กั้นหายใจ อ่า
อุ้ย
อ่า อีกทีหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ขี้มูกมันค่อยๆไหลออกมา เห็นไหมขี้มูกไหลออกมาเต็มเลย หนึ่ง สอง สาม อืม หนึ่ง สอง สาม กั้นหายใจ
อืม
หนึ่ง สอง สาม โห ขี้มูกก้อนใหญ่มาก หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ล้างให้หมดเลยคะ ล้างให้หมดเลย หนึ่ง สอง สาม อ่า เก่งมาก
ให้พาล้างเองเลย
อ่า ก็ไม่ล้างเองไม่ได้อ่ะ เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ